สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวอินโดนีเซีย โป๊แตกสาวอินโดแต่งเรื่องสร้างคอนเทนต์อ้างตม.ไทยห้ามสามีเข้าประเทศ กลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลอินโดนีเซียเมื่อสาวอินโดทำคลิปเผยแพร่ลงใน ติ๊กต็อก โดยเธอเล่าว่าเธอและสามีได้เดินทางไปประเทศไทยเพื่อฉลองฮันนีมูน ตัวเธอสามารถผ่านตม.ไทยได้แต่สามีของเธอไม่ผ่าน เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตม.ได้ขอตรวจเงินแต่สามีของเธอไม่มีเงินติดตัว ซึ่งเธอก็ได้กด เอ ที เอ็ม แสดงเงินให้เจ้าหน้าที่ตม.ดูแต่ก็ไม่เป็นผล ทำให้สามีของเธอถูกเจ้าหน้าที่ตม.ส่งตัวกลับ เป็นเหตุให้ทริปต้องล่ม เธอและสามีจึงเปลี่ยนไปฮันนีมูนที่ประเทศญี่ปุ่นแทน คลิปของเธอกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลอินโดนีเซียอย่างรวดเร็ว อีกทั้งเธอยังได้ไปออกรายการ ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซียเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และเพจสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยได้เผยแพร่ข้อมูล เตือนชาวอินโดนีเซียที่จะเข้ามาเที่ยวประเทศไทย ให้เตรียมหนังสือเดินทางทริปการท่องเที่ยวและเงินติดตัวไม่เช่นนั้นจะถูกตม.ไทยส่งตัวกลับ จากกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นก็ทำให้การท่องเที่ยวไทยได้รับความเสียหาย ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตม.ไทยได้ตรวจสอบข้อเท็จจริง และได้เชิญเจ้าหน้าที่สถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยเข้ามาฟังคำชี้แจง จากภาพวงจรปิดพบว่าสาวอินโดเดินทางจากกรุงจาการ์ตาเข้าประเทศไทยที่สนามบินดอนเมืองในวันที่ สี่ มกราคม โดยเธอเดินทางมาเพียงคนเดียวไม่ได้มาพร้อมกับสามีอย่างที่กล่าวอ้าง ซึ่งเธอได้พำนักอยู่ในประเทศไทย สิบสาม วันจึงเดินทางออกจากประเทศไทยในวันที่ สิบหก มกราคม ขยายผลยังพบอีกว่าสาวอินโดมีอาชีพค้าขายออนไลน์และเดินทางเข้าออกประเทศไทยบ่อยครั้ง จึงเชื่อได้ว่าสาวอินโดแต่งเรื่องเพื่อสร้างคอนเทนต์เท่านั้น จากข่าวดราม่านี้ก็มีชาวอินโดนีเซียได้ออกมาแสดงทัศนคติความคิดเห็นหลากหลาย เช่นต้องขอโทษเจ้าหน้าที่ตม.ไทยด้วยที่ก่อนหน้านั้นได้คอมเมนต์ตำหนิด้วยถ้อยคำที่รุนแรง ดีนะที่รอฟังคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ตม.ไทยก่อน เพราะเคยเดินทางไปประเทศไทยหลายครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เธอกล่าวอ้าง จาก YouTube ช่อง ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซียก็มีชาวอินโดนีเซียได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้างทัศนคติของชาวอินโดนีเซียท่านแรกครับ คิดตั้งแต่แรกที่มีข่าวนี้ว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง เคยไปเที่ยวประเทศไทยหลายครั้งเจ้าหน้าที่ตม.ไทยก็ไม่เคยสอบถามเรื่องเงินติดตัวแค่มีพาสปอร์ตก็ผ่านแล้ว คอนเทนต์แบบนี้ไม่น่าทำนะ ท่านต่อไปครับ จากเน็ตไอดอลผู้น่าสงสารอุตส่าห์ตั้งใจจะไปฮันนีมูนกับสามี สุดท้ายก็กลายเป็นนางร้ายในซีรีส์ไทย แต่ก็ต้องยินดีกับเธอที่ได้ความดังเพิ่มขึ้นจาก ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซียและสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ท่านต่อไปครับ เรื่องการขอตรวจเงินติดตัวสำหรับนักท่องเที่ยวอินโดนีเซียในกลุ่มประเทศอาเซียน ก็คงมีแต่ประเทศสิงคโปร์และมาเลเซียเท่านั้น ส่วนประเทศไทยไปมากี่ครั้งก็ไม่เคยถูกตม.ไทยเรียกตรวจ เธอโกหกได้เนียนมาก ท่านต่อไปครับ ต้องขอโทษตม.ไทยด้วยที่ก่อนหน้านั้นได้คอมเมนต์ตำหนิด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เดี๋ยวจะกลับไปแก้ไขคอมเมนต์หรือไม่ก็ลบออกแล้วเขียนคอมเมนต์ขอโทษ ฝากถึงเน็ตไอดอลอินโดนีเซียทุกคนอย่าทำคอนเทนต์แบบนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เช่นกันฉันก็ต้องขอโทษตม.ไทยด้วยเพราะเห็นข่าววันแรกก็ด่าตม.ไทยซะยับ อยากจะฝากถึงเน็ตไอดอลอินโดนีเซียเหมือนกัน คอนเทนต์แบบนี้คุณอาจจะได้คนเดียวแต่มันเสียหายทั้งประเทศ ท่านต่อไปครับ ในอาเซียนประเทศที่เจริญอันดับต้นๆก็มีประเทศไทยนี่แหละที่เข้าง่ายที่สุด เพื่อนฉันเป็นคนเวียดนามและกัมพูชาเข้าประเทศไทยก็ไม่เคยถูกตรวจสอบ เป็นไปไม่ได้ที่ประเทศอินโดนีเซียจะแย่กว่าประเทศเวียดนามและกัมพูชา ท่านต่อไปครับ แนะนำผู้ผลิตซีรีส์และภาพยนตร์ในอินโดนีเซียดึงเน็ตไอดอลคนนี้ไปร่วมงาน คอนเทนต์ที่เธอสร้างหลอกชาวเน็ตอินโดนีเซียสนิทใจจนพร้อมใจกันลุมตำหนิด่าตม.ไทยซะยับเยิน ต้องขอโทษตม.ไทยด้วยนะ ท่านต่อไปครับ เป็นเรื่องที่น่าอับอายมากที่สร้างคอนเทนต์แบบนี้ ดีนะที่ตม.ไทยมีหลักฐานเชื่อได้ว่าเน็ตไอดอลคนนี้โกหก ไม่อย่างนั้นภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยในสายตานักท่องเที่ยวอินโดนีเซียคงเสียหายหนัก ท่านต่อไปครับ เป็นวิธีที่สร้างกระแสให้กับบรรดาเน็ตไอดอลได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว แต่เมื่อความจริงเปิดเผยกระแสก็จะตีกลับพัดกบให้เน็ตไอดอลคนนี้จมหาย ตอนนี้เขาได้ลบคลิปนี้ออกจาก ติ๊กต็อก แล้ว จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ช่วงที่เป็นข่าวแรกๆชาวเน็ตอินโดนีเซียเห็นใจกันทั้งประเทศ ต่างวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิตม.ไทยในเชิงลบเสียหายยับเยิน ฉันคนหนึ่งที่คอมเมนต์ชีวิตนี้จะไม่ไปเที่ยวประเทศไทย แต่ตอนนี้ขอกลับคำนะ ท่านต่อไปครับ ทีหลังจะสร้างคอนเทนต์อะไรก็คิดให้มันมากๆกว่านี้ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่มาเลเซียมันคงไม่จบไม่ง่าย เพราะชาวเน็ตมาเลเซียจ้องจะหาเรื่องอินโดนีเซียอยู่ อย่างดีที่เป็นประเทศไทยขอโทษแล้วก็คงจบ ท่านต่อไปครับ นั่นไงว่าแล้วฉันสงสัยตั้งแต่ที่เธอกล่าวว่า ขนาดกด เอ ที เอ็ม แสดงเงินในบัญชีให้เจ้าหน้าที่ตม.ไทยดูก็ยังไม่เชื่อ จากที่เคยเดินทางไปหลายประเทศไม่มีเจ้าหน้าที่ตม.ประเทศไหนขอดูเงินใน เอ ที เอ็ม ท่านต่อไปครับ คิดว่าตอนนี้เธอได้ดังสมใจแล้วได้ออกรายการสัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซีย แถมยังได้ขึ้นเพจของสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยอีกด้วย ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ธุรกิจออนไลน์ที่เธอทำอยู่จะเป็นอย่างไร ท่านต่อไปครับ ถึงแม้จะไม่ใช่เรื่องจริงที่ตม.ไทยขอตรวจสอบเงินติดตัว แต่ฉันก็อยากให้อินโดนีเซียเอากฎหมายข้อนี้มาใช้ เพราะตอนนี้มีคนต่างด้าวหลบหนีเข้าประเทศเยอะมาก มันเข้าง่ายเพราะประเทศสมาชิกอาเซียนฟรีวีซ่า จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า คุณกำลังจะบอกว่าคนโรฮิงญาที่ถือพาสปอร์ตเมียนมาใช่ไหม ที่เข้าประเทศในนามนักท่องเที่ยวแล้วหนีวีซ่าอยู่ยาว ปัญหานี้รัฐบาลต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ไม่อย่างนั้นคนโรฮิงญาเต็มบ้านเต็มเมืองแน่นอน ท่านต่อไปครับ มันคือการสร้างกระแสให้ตัวเองดังแต่ทำลายชื่อเสียงของประเทศ ฉันเคยไปเที่ยวประเทศไทยสามครั้งและจะไปอีกครั้งช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ จะคอยดูว่าเจ้าหน้าที่ตม.ไทยจะปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศไหม ท่านต่อไปครับ ไม่น่าเชื่อเธอจะกล้าสร้างเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะความอยากดังเพื่อผลทางธุรกิจขายของออนไลน์จึงเอาชื่อเสียงของประเทศไปแลก ต้องขอโทษตม.ไทยและคนไทยที่ทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยเสียหาย ท่านต่อไปครับ ลงคลิปวันแรกมันก็กลายเป็นคลิปไวรัลในอินโดนีเซีย มียอดวิว สองหมื่นสี่พันห้าร้อย วิว และอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก คอมเมนต์ ซึ่งมีคอมเมนต์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเชิงลบส่งผลเสียหายต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยและตม.ไทยเป็นอย่างยิ่ง ท่านต่อไปครับ ขอตำหนิสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทย ควรจะตรวจสอบข้อมูลจากตม.ไทยให้แน่ใจก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงอย่างที่เน็ตไอดอลคนนี้กล่าวอ้างไหม ไม่ใช่โพสต์เชิงตำหนิตม.ไทยเลยอย่างนี้ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ผลจากการโพสต์เชิงตำหนิตม.ไทยโดยไม่ตรวจสอบข้อมูลทั้งสองฝ่ายก็น่าแตกกันไป ป่านนี้ชาวเน็ตไทยคงนั่งหัวเราะเยาะ ทำไมชาวเน็ตอินโดนีเซียตกเป็นเหยื่อให้เน็ตไอดอลปั่นกระแสได้ง่ายดายขนาดนี้ ท่านต่อไปครับ ฝากถึงเน็ตไอดอลอินโดนีเซียทุกคนที่คิดจะสร้างกระแสดังทางลัด อย่าได้ลอกเลียนแบบคอนเทนต์ของเน็ตไอดอลคนนี้เด็ดขาด เพราะเมื่อความจริงเปิดเผยมันจะกลับมาทำร้ายตัวเองจนไม่มีที่ยืนในโลกโซเชียล ท่านต่อไปครับ ในตอนแรกที่เธอโพสต์เรื่องราวนี้ก็รู้สึกสงสาร ต่อมาเพจสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทยโพสต์และไปออกรายการ ซี เอ็น เอ็น อินโดนีเซียก็ทำให้โกรธตม.ไทยเพิ่มอีก แต่พอความจริงเปิดเผยทุกอย่างก็กลับกัน ท่านต่อไปครับ มันมีคอนเทนต์สร้างสรรค์มากมายที่ทำให้เน็ตไอดอลอินโดนีเซียเจิดจรัสแสงเพียงชั่วข้ามคืน แต่เธอก็เหมือนแสงจากฟ้าผ่าที่มาแค่วูบเดียว แต่สร้างความเสียหายให้กับภาพลักษณ์ของประเทศ ท่านต่อไปครับ ป่านนี้ชาวเน็ตไทยคงหาคลิปต้นฉบับใน ติ๊กต็อก กันวุ่น ขอบอกว่ามันสายเกินไปเพราะเธอได้ลบมันทิ้งไปแล้ว ฉันเป็นคนหนึ่งที่ตำหนิการกระทำของตม.ไทย แต่เมื่อความจริงเป็นอย่างนี้ก็ต้องขอโทษด้วย ทัศนคติของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายครับ ดีนะที่กระทรวงการต่างประเทศไทยไม่ขึ้นแบล็คลิสต์เธอห้ามเข้าประเทศก็ยังถือว่าเขายังให้อภัย ถ้าเป็นประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์คงถูกแบล็คลิสต์ ขอบคุณประเทศไทยที่ยังให้อภัยเธอ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวอินโดนีเซีย ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ